อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นะเหมือนก็อยู่กับใน mod ที่มีชื่อว่า SCP กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ในคลิปนี้ผมก็จะไปทำการไปที่สถาบันวิจัยของ SCP เอ่อสามหนึ่งเก้าเก้า นะฮะในคลิปนี้มาเดี๋ยวต้องทำการเตรียมโครงเตรียมของก่อนสักครู่หนึ่งแล้วกัน เอ่อเรามีโล่โอเคเอาโล่เตรียมไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็เอาอันนี้เก็บไปก่อนแล้วกันแล้วก็ดวงตา spider นี่เอ้ยแป๊บหนึ่งนะเอาเก็บในกล่องนี้ดีกว่า เอารวมไว้ในกล่องนี้ฮะเออนี่ โอเคแล้วก็ ประมาณนี้ดีกว่าแล้วก็ต้องนอนก่อนเดี๋ยวมันจะมีพวก creeper พวกซอมบี้นะกวนใจ นอนก่อนแล้วกัน มาเช้าแล้วฮะ แล้วก็จะไปทำการไปที่ SCP สามหนึ่งเก้าเก้า กันดีกว่านะฮะมันคือไอตัว Human Refuted หรือเปล่าชื่อมันฮะ ก็คือมันเป็นมนุษย์ไก่นะฮะ เฮ้ย creeper หวัดดีเราขอเป็นของหน่อยแล้วกันนะ gunpowder แล้วก็ skeleton นี่ อะไรเนี่ยตายไปเลยนาย โอเคเก็บของเก็บเวลมาฮะ เออโอเคเก็บไอ้นี่ก่อน gunpowder ต้องการอ่าไปฮะ คลิปนี้คือก็อาจจะเป็นคลิปที่สั้นหน่อยนะเพราะเนื่องจากก็คือแถวบ้านผมมันฝนใกล้ตกแล้วต้องรีบอัดคลิปนะฮะคลิปนี้ โอเคเราต้องเดินไปหลังไอ้ตรงนี้อ่ะไอ้หลังตรงเออเก้าสามเก้าอ่ะต้องเดินไปอีกฮะ ต้องเดินลึกเข้าไปอีกเลยถึงจะเจอ เป็นสถาบันวิจัยของ SCP สามหนึ่งเก้าเก้า นะฮะ โอเคนี่ไงเจอละ ตรงนี้เลยฮะเรามีบัตรไอ้คาร์ดแบบพิเศษอยู่ <laughs> เวลห้านะฮะมาเปิดเลยอันนี้มันใช้แบบมือเปิดได้เลย แล้วก็นี่ฮะ SCP สามหนึ่งเก้าเก้า อ่า ภาพมันดูแบบไม่ค่อยชัดเลยว่ะ อ่าแล้วก็มันไม่มีประตูเปิดคือยังไงหรือว่าต้องมาเปิดประตูนี้โอเคฮะ เอ้ยเมื่อกี้เหมือนจะเห็นเป็นชุดเกราะป่ะน่ะนี่ฮะมีชุดเกราะด้วยป่ะหุ้ยหืมดูค่าป้องกันโคตรเยอะเลยแล้วก็เอ้ยตัวนี้มีคนด้วยใครเนี่ยชื่ออ่านยากมาก เอ้ยมันดีฮะเป็นทหารหรือเปล่าเฮ้ยมีกล่องด้วยป่ะกล่องนี่คืออะไรเฮ้ย เฮ้ยเหมือนจะมีเป็นสมุดนะฮะเป็นเนื้อเรื่องหรือเปล่า แต่ก่อนนะเหมือนจะมีเป็นเนื้อเรื่องด้วยว่ะ เฮ้ยดูสิ โอ้มันคือเนื้อเรื่องนี่หว่านั้นก็ผมจะทำการอ่านให้ฟังเลยดีกว่าโอเคเริ่มได้ฮะ
เดี๋ยวก่อนนาย จะเข้าไปในนั้นทำไม มันอันตราย แต่ถ้านายจะเข้าไปแล้วก็เอาชุดเกราะตรงนั้นมาใส่ซะ มันจะช่วยชีวิตนายได้ อีกอย่าง เจ้า SCP สามหนึ่งเก้าเก้า เนี่ยมันอันตรายแบบสุดๆ ยังไงก็โชคดีละกัน
ประมาณนี้เหรอนะฮะ สั้นๆแบบได้ใจความมันอันตรายเกินไปอ่ะไอ้สามหนึ่งเก้าเก้าเนี่ยเดี๋ยวต้องลองดูฮะมา โอเคประมาณนี้นะสำหรับเจ้าพี่ทหารคนนี้แบบพูดใส่เรา โอเคนะก็เก็บไปก่อนแล้วกันนะเก็บไป เอ้ยเราขอแล้วกันนะชุดเกราะเนี่ยนายให้แล้วอุ้ยมีปืนด้วยว่ะอุ้ยปืนไรเฟิลวะเนี่ยอยากได้อะเพื่อน <laughs> ในของในในนี้มีของป่ะโอ้โหมีแต่กระดาษนะฮะแล้วก็นี่คือเป็นอ๋อเป็นชื่อสามหนึ่งเก้าเก้า แล้วก็เหมือนจะมีสวิตช์อันนี้คืออะไรเฮ้ยผมไปเปิด ห้องปะเนี่ย อ๋อเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยมันจะเปิดตรงนี้ปะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง เออเฮ้ยเดี๋ยวขอชุดเกราะก่อนลืมมาต้องเอาชุดเกราะด้วย ผมว่าคงจะอึดน่าดูไอ้ชุดเกราะอันเนี้ย โอเคอันนี้ใส่ไปเลยฮะเออแล้วก็มาเอามาให้หมดเลยถอดชุดอันนี้ออก <laughs> ชุดเหล็กกากๆนี่แบบใกล้จะเจ๊งเต็มที่แล้ว โอเคใส่แล้วก็รองเท้าจริง <laughs> กางเกงแล้วก็รองเท้าเออใส่ไปนะฮะนี่ครบเซตเลยอุ้ยตั้งสิบ armor ค่าป้องกันอะ วิดีว่ะชุดเกราะนี่ดีมากฮะ โคตรดีเลย ไปเดี๋ยวทำการไปที่ สามหนึ่งเก้าเก้ามาที่มันกักขังอยู่ในนี้ ผมอยากได้ไข่ของมันเพราะว่าไข่มันนี่คือเราสามารถแบบเอา SCP สามหนึ่งเก้าเก้า ไปเลี้ยงได้นะฮะแต่ว่ามันก็อันตรายนั่นแหละนะพวก SCP เก็บกระดาษก่อนแล้วก็แบตเตอรี่นี่ไม่เอาฮะเราไม่จำเป็นตอนนี้แบตเตอรี่ เออแต่แป๊บนึงมันต้องเปิดไอ้ตรงนี้ปะเนี่ยผมเห็นสวิตช์ตรงเนี้ยตรงหลังพี่ทหารคนเนี้ยลองเปิดสิ อ๋อมันคือการเปิดประตูตรงนี้จริงด้วย โอเคฮะแล้วก็ออกมาเลยแล้วกัน ผมมันต้องล็อกแบบหลายชั้นมากอะผมว่าน่าจะอันตรายแบบสุดๆเลยอะแบบพี่พี่ทหารคนนั้นบอกนะฮะ ล็อกหลายชั้นมากๆเลยเนี่ย อืมโอเคฮะนี่มาถึงแล้วโหเสียงมันโคตรน่ากลัวเลย มันคือ SCP สามหนึ่งเก้าเก้า นะฮะเอ้ยมีลูกมาด้วยว่ะ มีลูกฮะก็คือไอ้ตัวนี้มันจะแบบทำการออกลูกแบบตลอดเวลานะไอ้ตัวใหญ่อะไอ้ตัวแม่มันอะ แล้วก็ถ้าเกิดเออเป็นแบบเป็นในเนื้อเรื่องแบบจริงๆอ่ะเป็นแบบ <laughs> เป็นในแบบ นิยายที่เขาแต่งขึ้นมาจริงๆก็คือหน้ามันแบบเหมือนคนแล้วก็ตัวเหมือนไก่นะฮะแบบน่าเกลียดมากผมจะเอาภาพขึ้นมาให้ดูแล้วกันนะแบบโคตรโคตรน่าเกลียดอะแบบหน้าเหมือนพี่ซีดอะแบบหน้าเหมือนพี่เซียนนะ <laughs> ประมาณนั้นเออ เป็นหน้าแบบขาวๆแบบ เป็นหน้าของพี่เซียนนะแบบโคตรฮามาเดี๋ยวผมต้องทำการขุดไอ้ตรงนี้เข้าไปแล้วก็ต้องฆ่ามันแล้วก็เอาไข่มันมาฮะ แต่ว่าไข่นี่ผมสามารถอุ้มได้หรือเปล่าไม่รู้นะต้องลองดูฮะเพราะว่าไข่มันเก็บไม่ได้ไง โอเคเดี๋ยววางแบบนี้ไปก่อนละกันนะต้องระวังด้วยเพราะว่ามันอันตรายมากเจ้า SCP ตัวนี้สามหนึ่งเก้าเก้า โอเคเดี๋ยวต้องทุบตรงนี้ออกก่อนให้แป๊บนึงนะต้องระวัง ต้องระวังตัวฮะ โอเคเดี๋ยว ต้องต่อแบบนี้ไว้ก่อนละกันแล้วก็เก็บบล็อกนี่คือมันเป็นบล็อกอะไรฮะเหมือนสลามเลย <laughs> เหมือนเสียงสลามอ่ะบล็อกสลามหรือเปล่าอ๋อมันไม่ใช่ด้วยว่ะแต่เสียงทุบมันเหมือนพวกบล็อกสลามเลย เออไงดีฮะผมต้องระวังนี่ไงผมเปิดมาละ SCP สามหนึ่งเก้าเก้า Human Refuted จริงด้วยนะฮะดูหน้ามัน <laughs> หน้ามันก็จัดว่ามันไม่เหมือนคนนะใน Minecraft ถ้าเกิดเป็นในนิยายมันจะเหมือนคนมากฮะหน้ามันนะ แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะ เฮ้ยอย่านะอย่านะมันออกมาไม่ได้ <laughs> มันติดนะฮะ แต่ว่าตัวลูกมันจะออกมาได้หรือเปล่าไม่รู้นะต้องระวังฮะมันตัวเล็กไงมันตัวเล็กหนึ่งบล็อกเลยอะไอตัวลูกมันอะต้องระวังดีๆเลยฮะ โอเคทุบไปก่อนละกันชึบ อย่าออกมาถ้าเกิดไหนออกมาเราฆ่านายทิ้งอะ แต่มันเลือดมันเยอะอะ เอาไงดีฮะงานนี้น่าจะโคตรอันตรายหรือเปล่า จะตายปะเนี่ย <laughs> อย่านะ ต้องแบบ play safe แล้วฮะ ถ้าเกิดผมยิงมันมันจะมาปะ โอเคต้องลองยิงสักหนึ่งตัวฮะ เดี๋ยวก่อนปืนลั่นปืนลั่น โอเคมาแล้วมาแล้วขอลองยิงหน่อยสินาย <laughs> ให้ผมทุบไปตรงนี้ออกก่อน โอเคมาฮะลองยิงหน่อยเอ้ยเอ้ยโอ้ยมันออกมาได้เย้ยตัวนี้มันออกมาได้ไอ้ตัวเล็กอือหือตีแรงตีแรงอยู่ แต่ผมมีชุดเกราะที่ดีกว่าไงมันเลยแบบกันได้ดีฮะ ต้องมีที่กันละ โอ้โหแม่งลูกมันเยอะมาก ลูกมันโคตรเยอะ โอเคเข้าสี่ damage ฮะ เออเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งมานี่ไงล่ะเรียบร้อยฮะตาย ก็เลยแต่ตัวใหญ่ละ โอ้โหแม่งโคตรดุอะตีแรงนะ loading ก่อนแล้วกันให้มันแบบกระสุนเต็มๆเข้าไว้ฮะ แล้วก็อันนี้ reload เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้ายัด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 ไปยัดไป แล้วก็โอเคครับผมไม่ได้ของมันนะ มันไม่ drop ของนะมัน drop แต่ถ้าเกิดเราต้องฆ่าตัวใหญ่มันถึงจะ drop ไข่ โอเคเก็บเวลแต่ว่าเวลมันได้เยอะนะเวลอะเวลได้เขาเยอะเลย <laughs> ซึ่งดีมากฮะมาเดี๋ยว ทุบตัวนี้ออกก่อนแล้วกันนะ มาเดี๋ยวต้องทำการต่อแบบนี้เอ้ยอย่าอย่า <laughs> อย่านะนาย มาสิยิงเลยมา ต้องฆ่าตายให้หมดเพราะว่าเราต้องการไข่ เอ้ยกระสุนหมด <laughs> ลืมไป นี่ไงมัน drop ไข่แล้วจะต้องรีบไปเก็บฮะ เพราะว่าไข่นี่คือมันฟักตัวได้ไวหรือเปล่าขอลองทุบนี่มันจะเก็บมาปะ เออเอ้ยทุบแล้วมันหายเลยป่ะ ผมว่าใช้วิธีการ mod carry on แล้วกันนะกดอุ้มเฮ้ยอุ้มไม่ได้โอ้ผมลืมไปต้องเอาโล่ออกอ่านี่ฮะสามารถอุ้มได้ แต่ว่ามันจะฟักได้เร็วมากฮะไข่มันอ่ะผมต้องทำการปิดไอ้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันออกมาได้อืมปิดกลับไปที่เดิมเลย ปล่อยไว้ฮะให้ตรงนี้มันทดลองไป เราเหลือให้นะนายทหารคนนี้เหลือไข่ให้ฟองเดียว เดี๋ยวต้องวางแล้วก็เปิดประตูก่อน ต้องรีบแล้วก็ต้องรีบฮะต้องรีบอุ้มไปไปไปโอเคเรียบร้อย แล้วก็โอเคเราไปแล้วเพื่อน <laughs> เราเอาขอแค่ไข่ก็พอแล้วฮะไปทดลองที่บ้าน เดี๋ยวต้องวางแล้วตรงนี้แล้วก็เปิด แล้วก็อุ้มไปฮะรีบออกเลยโอเคเรียบร้อยเราก็สามารถทำการเอาไข่ของเจ้า SCP สามหนึ่งเก้าเก้า มาได้แล้วฮะแต่ว่าผมลืมไปเลย ผมลืมสร้างที่กักขัง แม่งเอ้ยมันจะสร้างทันปะเนี่ยถ้าเกิดผมจะวางไข่อีกอะ มันต้องลองดูฮะมันจะฟักเร็วขนาดไหนไม่รู้นะไอ้ไข่ของเจ้า Human Refuted นะฮะ แต่ก็น่าจะได้อยู่มั้งเพราะว่าชุดเกราะเรามันก็กันได้เยอะ ก็น่าจะได้อยู่นะฮะชุดเกราะ น่าจะแทงได้อยู่ มาเดี๋ยวอืมผมต้องสร้างอะต้องเช็คกระจกอะผมมีกระจกพอไหมเนี่ย โอเควางไว้ก่อนฮะ มีกระจกพอไหมเอ่ยสาม แม่งเอ้ยไม่พอฮะ ไม่มีอะผมต้องไปขุดใหม่ป่ะเนี่ย ปะโถปะโถฮะโอเคนั้นก็ทำการไปขุดใหม่แล้วกัน โอเคอย่าเพิ่งฟักมานะ เอ่อโอเคเดี๋ยวต้องทุบตรงนี้ก่อนทำเป็นที่ก่อนฮะ ผมว่าตรงนี้มันจะ work ป่ะเนี่ยมันเล็กเกินไปอ่ะ ที่มันเล็กเกินไปฮะเฮ้ยเอ้ามันฟักแล้วนี่หว่าชิบหายแล้ว เฮ้ยผมไม่อยากฆ่ามันนะ โอเคเราจะวิ่งหนีก่อนมันวิ่งช้าอยู่ฮะเราวิ่งไวกว่า โอเคมันตามป่ะมันน่าจะตามอยู่หรือมั้งตอนนี้ ตามไม่เอ่ยโอเคเดี๋ยวขึ้นก่อนฮะ มา เอ้า ไม่ตามเหรอ เออมันไม่ตามอะ จะต้อง ขุดกระจกอะแล้วก็เผากระจกอีกนะฮะต้องขุดบล็อกทรายดีไหมที่ขุดขุดกระจกอะไรล่ะ <laughs> ผมพูดเลยเนี่ยต้องไปขุดทรายแล้วก็ไปเผาเป็นกระจกก่อนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเอาขวานมา มันไม่ตามมาฮะ เจ้า Human Refuted แล้วก็เก็บนี่มาก่อนไปไปไปเดี๋ยวต้องรีบขุดเลยต้องรีบทำเลยฮะตรงนี้เดี๋ยวต้องทุบไอ้นี่ออกก่อน โอเคทุบไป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  ผมมันใกล้มืดอีกแล้วในเกมมืดไวมาก แล้วก็ผมจะทำเป็นแบบชั่วคราวไว้ก่อนฮะตรงนี้ เป็นที่แบบชั่วคราว โอเคต้องรีบแล้วฮะเดี๋ยวมันจะวิ่งมา โอเควางไปวางไป ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงไปมันจะโตใหญ่หรือเปล่ามันจะแบบตัวใหญ่หรือเปล่านะไอตัวนี้ไอตัวเล็กเนี่ยผมว่ามันต้องใหญ่แหละแต่ว่ามันต้องใช้เวลานานหรือเปล่าฮะ ต้องแบบลองดูไงลองแบบทดลอง <laughs> ทดลองดูแล้วกันอ่า โอเคจะต้องทำให้มันสูงกว่านี้อีกสักหนึ่งบล็อกปะ โอเคฮะทำสูงแล้วกัน <laughs> ผมกลัว creeper มาด้านหลังมากเลยเนี่ยมันมืดนะไอ้ตรงนี้ กลัวพวกซอมบี้เกิด โอเคเอ้ยไม่พอโอเคแล้วมีบล็อกไม้อยู่ เรียบร้อยวางไปเลยแล้วก็ทำเป็นทางขึ้นด้วยอะ ทำทางขึ้นไปฮะชึบชึบ เออเดี๋ยวผมจะลองอุ้มมาดูว่าผมจะอุ้มมันได้หรือเปล่าฮะผมว่าน่าจะอุ้มมันได้ละมั้งนะต้องลองทดสอบดูดีกว่ามันอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่นี่ปะ เออหวัดดีฮะเอานี่ไงตัวมันเล็กมากเลย ตัวโคตรเล็กอะ เฮ้ยมาซิมาซิมาซิเข้ามาเลย เออเอาอุ้มได้โอเค โอเคฮะโอ้ไม่โคตรเท่เลยว่ะอุ้มได้ด้วย เดี๋ยวขอดูหน่อยสิเฮ้ย โคตรน่ารักเลยเนี่ยฮะดูหน้าอือหือทำไมมันน่ารักจังเลยเวลาอุ้ม <laughs> หน้าแบบนิ่งเลยฮะ แบบยืนตรงเลย โอเค เดี๋ยวต้องทำการเอาไปใส่ในนี้เลยแล้วกันนะ ชั่วคราวฮะ ไอ้ตรงนี้ชั่วคราวไว้ก่อน อ่า ได้มาละ อื้อหือ เลือดโคตรเยอะ ตัวเล็กนี่แบบเลือดเยอะมาก โอเค เดี๋ยวต้องทำการวางอีกชั้นหนึ่งแล้วกัน ผมไม่ไว้วางใจฮะ เดี๋ยวมันออกมาได้ ถ้าเกิดมันโตอ่ะ โอเค แบบนี้ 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 เออ โอเคฮะ อ่า เรียบร้อย แล้วก็หลังคานี่ยังไม่ปิดแล้วกัน ปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยปิดที่หลัง เดี๋ยวผมต้องไปขุดทรายอีกนะฮะ มันต้องใช้กระจกแก ทำแบบสวยๆ สักหน่อยนะฮะ โอเค นั้นก็ทำการขุดทรายเลย โอเค ขุดไป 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 เอ้ย ซอมบี้ โอเคฮะ ผมก็ตัดคลิปกันมาตรงนี้เลยดีกว่า แล้วก็ผมได้ทำการสร้างเสร็จสิ้นแล้วฮะ นี่ไงก็ประมาณนี้เลยฮะ สร้างใหญ่มาก สวยงามมากนะฮะ ก็นี่ไง ก็สามารถดูเจ้า สามหนึ่งเก้าเก้าได้ฮะ อืม ตัวโคตรเล็กอะ ตัวเล็กมากฮะ ผมก็ไม่รู้มันจะโตให้หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องลองแบบเลี้ยงไปเรื่อยๆอะ มันจะโตหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่าตัวเล็กมันก็น่ารักดีนะฮะ โอ้โหดูหน้า โอเค เดี๋ยวผมจะทำอะไรต่อนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอคิดก่อน แม่ง <laughs> ชอบแบบนะ แบบเรียวๆเลยเนี่ย โอเค ปิดประตูไว้ฮะ เออ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไป เออ สถาบันนั้นไหนดีฮะ คุณอยากเห็นตัวไหนนะ ก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะ ก็แบบเปิดโอกาสให้ทุกคนได้แบบมีส่วนร่วมแล้วกันนะ ถ้าเกิดใครอยากเจอตัวไหนก็คอมเมนต์มาในคลิปนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปหน้าคือจะไปให้แล้วกัน โอเค เอาไฟไปติดก่อน เดี๋ยวพวกซอมบี้ creeper มันจะเกิดแล้วมันระเบิดตุ้มอะไรอย่างงี้แม่งพังนะฮะ มันชอบเกิดแบบ <laughs> มืดๆไง แบบเกิดด้านหลังวะเนี่ย creeper มันโคตรเกลียดเลยฮะ แล้วก็นี่คือผมทำขังไว้ชั่วคราวไง เพื่อสร้างไอ้กรงใหญ่ แล้วก็ทุบออกเลย ทุบออกไปให้หมดนะฮะ ตรงนี้ทุบไป ทุบไป ทุบไป โอเค ผมว่าเราอัดคลิปน่าจะนานแล้วแหละ จะต้องตัดนะฮะ ต้องแบบหยุดคลิปปิดคลิปแล้ว เพราะว่าเริ่มเหนื่อยแล้ว เพราะว่าที่บ้านคือฝนมันครึ้ม ครึ้มมากอะแถวบ้านผมอะ โอเค ผมว่าเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้ โอเค ก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ผมชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน ก็บ๊ายบาย